ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับสวนผสมผสาน ในเขตตำบลเมืองจันทน์อำเภอเมืองจันทน์จังหวัดศรีสะเกษอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะครับ สวัสดีครับลุงครับ
อืมครับ
นะครับนายเพียงศรีสุขนะครับผม
เออ
อยู่บ้านใดครับ
บ้านบกเมืองจันทน์
อ๋อบ้านบกเมืองจันทน์นะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเบิ่งสวนเนี่ยเนาะครับคุณลุงนี่เลี้ยงหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่ในสวนเนาะครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมู
อันดับแรกเลยเลี้ยงหมูบ่ครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับ
ครับเลี้ยงหมู มาครับ
อ๋อนี่บ่
นี่ที่หมู
จักเดือนแล้วครับนี่หมู
หมูนี่ยังถึงเดือนดอก ถึงเดือน
ครับครับ
ประมาณ15 มื้อเลี้ยงมาก
ตัวนี้หมู15 มื้อ
หมูน้อย ครับ
หมูนี่เขาเลี้ยงจักเดือนครับจังสิได้ขาย
3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่งเนาะเริ่มได้ขาย
ไม่ขาย
3 เดือนนี่มันน้ำหนักประมาณจักโลลุง
ประมาณ ถึง100คนแล้วให้กินหัวอาหาร
อู้ แล้วตัวนี้เลี้ยงด้วยหัวอาหารหรือบ่ครับ
หัวอาหารเพาะเลย
หัวอาหารอย่างเดียวบ่ครับ
หัวอาหารอย่างเดียว
เลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวซื้อหมูน้อยมากบ่ครับ
ซื้อหมูน้อยตัวละ2,000เลยนี่
ตัวละ 2,000
เออ
ก็คือซื้อพันหมูมาตัวละ 2,000 โอ้โหป๊อด
ตัวละ 2,000
ลูก หมูขายแพงปานนั้นเลยบ่
โอ้แพงดิหมูขึ้นราคาเด้หมูโล85พุ่น
ป๊อดตัวละ 2,000 พี่น้อง แล้วขายละ หูยังว่าเขามารับซื้อโลละเท่าไหร่
ว่า85
โลละ 85ถ้า100โล
อืม อืม
โลละ85 100โลกับ 8,500 ต่อ 1ตู้
เออ อืม
อ๋อเดี๋ยวอีก3 เดือน3 เดือนครึ่งได้ขายนะครับเพิ่นว่าโอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวนอกจากเลี้ยงหมูนี่เลี้ยงอีหยังอีกเนี่ยครับ
เลี้ยงไก่ด้วยนี่
ไก่
ไก่ผสมผสานไก่นี่นะไก่เออ
อ๋อนั่น นะครับ
ไก่สองสายคือว่าไก่ผสม
ไก่ผสม
นี่ นี่เอา ไก่ทึกซึ่งนะทั้งหมดมัน14ตู้
ครับ
ไข่เบิดเลยนี่
ไข่เหมิดจักมือได้ขายเทื่อหนึ่ง
แต่ว่าตามลักมัน3 มือแผงหนึ่ง
3 มือต่อแผงหนึ่งตัวนี้เลี้ยงบ่หลายเนาะ
14ตู้นี่
อ๋อไก่14โต้
แต่ว่าอยู่
3 มือได้ไข่แผงหนึ่งนะครับ
บ้านหลายได้แล้วอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เออ
เลี้ยงไก่ไข่กันบ่
ไก่ไข่เองกันลุงสีลุงยังก็มีนะ
โอ้
เออพุ่น
มีห้ำมีหยังเห็นมันเนาะ
เออ
ตัวนี้เป็นคอกไก่ไข่นะครับ
อืม
เลี้ยงไว้ขายไข่โดยตรงนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นส่งทดลองเนาะ
อืม เออ
เอามา11ตัวก่อนนะครับแต่ว่าอยู่บ้านมันก็สิปลูกอันนี้ฟาร์มใหญ่เรื่อยๆเนาะ
เออนี่ตัวนี้ไก่พื้นเมืองนี่
ตัวนี้ไก่พื้นเมืองไก่บ้านบ้านเฮา
เออเออนี่
ตัวนี้เลี้ยงขายโตเนาะ
เออขายตู้แต่ว่าอยู่บ้านหลายอยู่เลย
อยู่บ้านก็มีอีก
เดี๋ยวเอามา มี
เอาอยู่บ้านมีทั้งไก่ไข่ไก่บ้าน
หลายจะได้อยู่บ้าน
ผู้แสดงว่าเราลงทุนนี่หลายเติบนะครับพี่น้อง
หลายอยู่ดีมัน
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นมีโรงสีเพิ่นมีห้ำเป็นของเจ้าของเนาะ
นี่ เออ
ก็สิ
ลุงสีก็ซ่องเครื่องหมดเลยเอาออก
พูดน่ะโรงสีใหญ่บ่ให้โรงสีน่ะ
เออ ลุงสีใหญ่น้ำลุงสีน้อยน้ำ
ครับ เดี๋ยว
พุ่น
มีหยังอีกส่วนนี้
ตอนนี้ก็พุ่นเด้อันนี้ป้าพุ่น
ป้าเดี๋ยวครับพาไปเบิ่งป้าเนาะไหนหน่อย
เออป้า อืม
เดี๋ยวให้ลุงพาไปเบิ่งป้า อันปลานี่เลี้ยงปลาหยังเนี่ยครับ
นี่นะ ปลาทับทิมเนี่ยปลาบึกเนี่ย
อู้ปลาบึก ครับ
ปลาบึกแล้วนี่ก็ ปลาอันนี้ปลาเน่น
ครับ
ปลา ทับทิม
อืม
ยังปลาหมอปลาหน้ากับปลาเข่งปลาหมอ
อืม ปลาหมอ อ๋อเลี้ยงสี่หาอย่างในสระเดียวแต่ว่าบ่อใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ใหญ่แต่บ้านไม่ค่อยได้เขาลงทุนทั้งหมดหมื่นกว่าคนเดียวนี่
หมื่นกว่าเฉพาะพันธุ์ปลาบ่
พันป้า
อ๋อซื้อพันธุ์ปลามาหมื่นกว่า
หมื่นกว่าคนเดียว
ปาดหมื่นกว่านี่หลายร้อยหลายพันโตเด้พี่น้อง นี่
แต่ว่าโตละ80 ตังค์เนี่ยโตละอันนี้ปลาบึกเนี่ยโตละ17 บาท
ปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกน้ำจืดเท่านี้นะ หลายหลายบ่ปลาบึก
โอ้หลายเติบอยู่เลี้ยงมันควายได้
ประมาณจักโตปลาบึกเด็ก
ร้อยกว่าโตแล้วเขาอันเขายันกินตัวนี้นะนี่กว่า
ปาด มันสิบ่กินปลาน้อยบ่คันปลาใหญ่
ผมหูแล้วแต่ว่าวันนึงเขาลงสระยังกัดเขาเฉยเลยนี่
<laughs>
กัดเลยนี่
ขนาดคนลงก็ยังกัดคน
ใหญ่เติบเลยใหญ่เรา
ปลาน้อย ครับครับครับ
เอาปล่อยเลยนี่
นี่ได้ขายจักเทื่อยังครับที่เลี้ยงมานี่
โอ้เขาขายแล้วมือหนึ่งปีหนึ่ง เขาลงใหม่อีก
อ๋อขายเลี้ยงมาจักเดือนได้ขายครับ
เลี้ยงยังเลี้ยง2 ปีที่ว่างหัน
2 ปีนี่คือเลี้ยงหัวอาหารบ่คือว่าปล่อยเลย
บ่หันใหญ่แล้วเขาปล่อย
อ๋อแต่ว่าในกระชังจั่งซี้นี่ก็คือให้หัวอาหารก่อนเป็นบ่ออนุบาลเนาะ
บ่ใหญ่แล้วเขาก็ปล่อย
อ๋อครับ นี่ในกระชังอนุบาลจั่งซี้นี่ ให้หัวอาหารแบบใดครับ
อันนี้นะหัวหารอันนี้ ปลาดุก
หัวอาหารเม็ดน้อยของปลาดุก ทุกปลาเลยบ่
ทุกปลาเลย
ที่อยู่ในกระชังเนาะ แต่คัน ใหญ่แล้วจะค่อยปล่อยออกจากกระชังให้มันไปรวมกัน แล้วปีหนึ่งเขาขายยกบ่อ10,000
มือหนึ่งแต่ว่าเขากินอยู่ไหนเหลือจะกินไหน
อ๋อ
เขากินก้อนเนี่ยเขาใส่เบ็ดใส่หยังบางทีพุ่นเดียวเอาเหวาน
เออแต่ว่าลุงก็คือ หว่านแหว่าหยังเอาขึ้นมากินเรื่อย
สั้นนะ
อ๋อจั่งซี้
เหลือจะกิน
ครับ เหลือจากกินก็ขายเนาะเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหลายมันกินบ่หมดดอก
กินกระป๋อง ก่อน ไปว่าจุงกินหมดเลย
<laughs> เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรกร ตัวอย่างอีกอันนี้อย่างหนึ่งเนาะเบิ่งขอบสาเพิ่นคูสาเพิ่นก็ปลูกอิหยังตะไคร้ปลูกบัก
ตะไคร้
สีดาตัวนี้ต้นกระเดาต้นผักกระเฉดกฐิน
ต้นกระเด้า
สิสังเกตได้ว่า มีแต่พืชพันธุ์ที่สามารถกินได้ ถือว่าสวนนี้ก็เป็นสวนที่ผสมผสานหลายอย่างแล้วก็
เขาเป็นควายแต่งัวเฮานั่น
ครับ
งั
เลี้ยงงัวอีก
วแปดโตนั่น
เลี้ยงงัวอีก8โตวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอู้เลี้ยงครบวงจรเลยนะครับนี่สำหรับผู้ใดที่อยาก มาเรียนรู้หรือว่าอยากมาศึกษานะครับก็คืออยู่ระหว่างทางนี่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ความลูก
ติดถนนใหญ่เลยอยู่ระหว่างบ้านหนองแคน กับบ้านบกเนาะมันสิอยู่ติดถนนใหญ่แนมมาสีเฮือนสีฟ้าเลย
แม่นละ
มื้อนี้ก็ได้ความรู้หลากหลายเลยเนาะครับสำหรับการ ปลูกการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานจากคุณลุงเพียรเนาะครับ
อืมที่ทุก
จั่งใดมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมที่
เออสวัสดีเออเออเออ
ให้ความรู้กับทีมงานของพวกเราแล้วก็ให้ความรู้สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มัน อืม เออสวัสดี